ข้าวต้มมัด ข้าวต้มญวน ข้าวต้มแก้วค่ะพี่น้อง เพิ่นห่องามงามค่ะเนี่ย เบิ่งดูนะ มัดตอกเป็นแถวเนี่ยค่ะ โอ้ ปานกะระยะเนาะ สวยงามค่ะพี่น้อง แกะเนาะ ปอกกิน ถ้ากินหมดนี่อิ่มเลยค่ะ อิ่มแทนข้าวเลย บ่ต้องกินข้าวนะ เอา ปอกลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ข้างในเป็นจั่งใดนะ ตอกเพิ่นมัดงามๆ ห่อดีฮ้าย สวยงามมากเลยนะ วิธีการห่อยาวๆ พร้อมไหมคะ เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วค่ะ เนี่ย ลักษณะข้าวต้มเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เนี่ย กัดลองเบิ่งดู เอากัดลองเบิ่ง เนี่ย ไส้ข้างในนะคะ ไส้ข้างในมีหมู มีถั่ว หมู ถั่วนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ กินแทนข้าวได้เลยเนี่ยค่ะพี่น้อง